สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ วิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนเรื่องสระโอ และคำที่ประสมด้วยสระโอค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ Kru'Pam มีเพลงสระโอมาฝากเด็กๆนะคะ ไปฟังกันก่อนเลยค่ะ
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอ โทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้มช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอ โทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้มช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สระโอเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า เดี๋ยว Kru'Pam จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ว่าสระโอเป็นยังไงนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สระโอ อ่านว่า โอ เด็กๆอ่านตาม Kru'Pam นะคะ สระโอ อ่านว่า โอ สระโอนะคะ จะเป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนจะอยู่ด้านหน้า แล้วตามด้วยตัวพยัญชนะค่ะ แต่เวลาอ่าน เราจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยสระโอค่ะ เด็กๆเห็นขีดตรงนี้ไหมคะ ขีดตรงนี้เรียกว่าขีดเก้าอี้นะคะ เมื่อไม่มีตัวพยัญชนะ จะมีขีดเก้าอี้อยู่ที่ข้างหลังสระโอค่ะ แต่เมื่อที่เราจะต้องเติมพยัญชนะ ขีดเก้าอี้นี้จะหายไป แล้วจะแทนแทนที่ด้วยตัวพยัญชนะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนสระโอกันก่อนนะคะ เวลาที่เด็กเขียนสระโอนะคะ ให้วงกลมเป็นหัว แล้วลากเส้นขึ้นตรง ให้สูงกว่าตัวพยัญชนะนะคะ แล้วโค้งเหมือนคล้ายๆกับรอเรือค่ะเด็กๆ ตามด้วยขีดเก้าอี้ค่ะ ถ้ามีขีดเก้าอี้ก็จะต้องไม่มีตัวพยัญชนะ และถ้ามีตัวพยัญชนะ ขีดเก้าอี้ก็จะหายไปใช่ไหมคะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่ประสมด้วยสระโอกันค่ะ จะเป็นวิธีการแจกลูกสระโอที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ คำแรกค่ะ คำว่าโคนะคะ มาจากคอควายประสมกับสระโอ สะกดว่า คอ โอ อ่านว่า โคนะคะเด็กๆ โคแปลว่า วัวนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าโบค่ะ มาจากบอใบไม้ประสมกับสระโอ สะกดว่า บอ โอ อ่านว่า โบค่ะ หมายถึง เชือกหรือริบบิ้นนะคะ ทำเป็นสองห่วง คล้ายกับหูกระต่ายค่ะ แล้วผูกไขว้กันนะคะ เป็นเงื่อนค่ะ เด็กๆเคยเห็นโบไหมคะ อ่า สามารถนำมาติดที่ผมของเราหรือว่าเอามาผูกที่ผมของเราได้ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า โล่ มาจาก ลอลิง ประสมกับสระโอ แล้วตามด้วยไม้เอกค่ะ สะกดว่า ลอ โอ โล ไม้เอก อ่านว่าโล่นะคะ หมายจะมีสองความหมายนะคะ คือเป็นโล่รางวัลค่ะ และอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็หมายถึงโล่สำหรับเป็นเครื่องกำบัง ปิดป้องศัตรูในการต่อสู้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า เคยเห็นใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำต่อไปนะคะ คือการแจกลูกสระโอที่มีตัวสะกดนะคะ ก็คือคำว่า โจ๊ก มาจาก จอจาน ประสมกับสระโอ กอไก่ และไม้ตรีค่ะ สะกดว่า จอ โอ กอ โจก ไม้ตรี อ่านว่าโจ๊กนะคะ โจ๊กหมายถึงข้าวต้มชนิดหนึ่งที่ใช้ปลายข้าวนะคะ มาต้มจนเละค่ะ มักจะทานเป็นอาหารเช้าใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทานใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเรามาดูคำต่อไปค่ะ คำว่า ลูกโลก มาจากลอลิง ประสมกับสระอู กอไก่ และลอลิง ประสมกับสระโอ กอไก่ สะกดว่า ลอ อู กอ ลูก ลอ โอ กอ โลก อ่านว่า ลูกโลกค่ะเด็กๆ ลูกโลกนะคะ ก็หมายถึงแผนที่ในรูปของรูปจำลองของโลกนะคะ จะแสดงตำแหน่งต่างๆบนพื้นโลกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆได้รู้แล้ว เดี๋ยว Kru'Pam จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ที่มีสระโอประสมอยู่ค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ คือคำว่า โล่ เด็กๆอ่านตาม Kru'Pam ทุกคำเลยนะคะ โล่ค่ะ คำที่สอง สิงโต คำที่สาม จิงโจ้ คำที่สี่ ส้มโอ คำที่ห้า มีดโต้ คำที่หกค่ะ ฮิปโป คำต่อไปนะคะ คำที่เจ็ด ลูกโลก คำที่แปด ลูกโป่ง คำที่เก้า ข้าวโพด คำที่สิบ โรงเรียน คำที่สิบเอ็ด กระโปรง และคำสุดท้ายค่ะ คำว่า โทรศัพท์ เด็กๆอ่านตาม Kru'Pam ด้วยนะคะ คำเหล่านี้นะคะก็มีสระโอประสมอยู่ค่ะเด็กๆ ต่อไปเมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าสระโอเขียนอย่างไร และสะกดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือภาษาไทย หน้าที่สี่และหน้าที่ห้านะคะ คำสั่งคือให้นักเรียนเขียนคำตามรอยปะและหัดอ่านค่ะ คำนะคะก็จะเหมือนกับที่ Kru'Pam สอนไปนะคะ เด็กๆหัดอ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Kru'Pam ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ